สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็สิพาเลาะเบิ่งวัดบ้านเฮือนหีนใต้เนาะ
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
บ้านเฮือนหีนใต้ก็ตรงกันข้ามกับอำเภอซานุมานเฮาเนาะตรงกันข้ามกับบ้านดอนสโนดของเฮาเอง
กำลังส้มต้นไม้ ดอกไม้พี่น้อง ดอกไม้น้ำโซกให้โซกให้ลาบเบิ่งเด้อพี่น้องเพื่อได้หกโตกับมีได้ มาเบิ่งน้ำปลาเมาเด้อเพิ่น
อันหุ่มกันเบิ่งฮะ มื้ออื่นนี่นะมื้ออื่นนี่เลขออกได้เลขไทยออกได้เลขสิออกยัง
หวยไทยบ่มื้ออื่นนี่ แต่ว่าชาวหลังเพิ่นว่าเห็นกบอยู่นั่นนี่
ฮะ
กบในไสเขียดตาปาด
เขียดตาปาดบ่
โอ้เขียดตาปาด
เขียดตะปาดเลขเขียดตะปาดบ่มีมีแต่เลขกบพี่น้องเอ้ย เลขกบน่ะ2464เด้อ
เขียดตาปาดคืออีหยัง
2464
ป้าเมาจักหน่อยว่าเขียดตาปาดคืออีหยัง
เขียดตะปาดกะ
มันคล้ายๆกบเนาะพี่น้องคล้ายๆขี้กันขาก
เขียด
ฮะ คล้ายๆเขียด
ต้นไม้น้ำโชคเอ้ยเพิ่นว่าเพิ่นถือหลายงวดแหละ เพิ่นถือหลายงวดแหละต้นไม้น้ำโชคเพิ่นว่าดอกออกหลายเท่าได้แห่งกา มีโชคเพิ่นว่า
อืม
โอ้นางน้ำโชค
บาดนี้เลยอันบางคนมันผู้เขาเจ้าดวงดีนั่นเพิ่นว่าลูกเอานี่ก็ได้
ลูกก็น่าจะ
ได้
รูปก่อนนะว่าซั่น
ลูกก็ไปถามเราไปถามเจ้าของร้านได้
ไม่ รูปในไซนอบาทนี่
ลูกจะ
โอ้ย ให้ข่อยรูปสามโตเนี่ยแม่ข่อยสิได้รวย
เบิ่งเบิ่งป้าเมาสิรูปเบิ่ง
รวยหยังรวยกับการ
บ่จักเฮ้ย
ซื้อเลขพี่น้อง
บ่เอ้ยรูปแล้วเห็นตัวเลขซั่นบ่
อ้าวก็เจ้าว่าเจ้าของร้านเราเว้าเราว่าบางคนแห่งก็เจ้าอันขอโชคขอลาภแต่ก็เจ้าลูก
โอ้
ให้เฮารวยแน่จักเถื่อซื้อบ่มีถือ เอารูปด้วยป้าเมา
เบิ่งสิรูปเบิ่งเพื่อเห็นเลขก็มีได้
โศกไผโศกเล่าเนาะเราเว้าให้ฟังหั่นนะเจ้าของ
โอ้เจ้าของห้านเพิ่นเว้าให้ฟังหม่องซื้อมานี่
รูปแห้งเด้อใบมันขาดเด้อ
นางน้ำโชคอันนี้โอ้ยป้าเมาคือบ่เห็นเห็นแต่เลข00พี่น้องเอ้ย
ป้าเมา อ่ะขี้เคบวะ
น่ะมีแต่เลขศูนย์เต็มไปเบิดนี่นะนี่
ใช่
นี่นี่
เฮาคือบ่มีเลขหยังจักอย่าง
จักแล้วมีแต่00
ปะปะ
ไป
มันสิค่ำเนาะ
ไปเบิ่งไปชมวัดบัดนี้บ่เคยเห็นดอกมียาคู่อยู่วะน่ะ
เจ้าเพิ่นมาแต่ดอนน่ะไปจัก
โอ้ ไป
ปัดขามไปดอนเนาะ
ไปเบิ่งน้ำป่าไปลูก ไปชมน้ำป่าไป
ไปจังหน่อยละมาได้
ไปจังหน่อยไปมันสิ
คำได้นี่ได้ตาหลุดเฮาบ่ได้เป็นตาได้เฮาบ่ได้เอา
แม่นได้ตาเว้นสิตกแล้วเนาะ
แป้งเจ้าคือบอลให้คอยถ่ายให้เจ้าแหลน ให้เจ้าเป็นคนย่างบ่แม่นบ่
เจ้าย่างโลด
ไกลบ่นี่
บ่ไกลให้ได้ทางเขา
มาบ่มาน้ำป้าบ่ลูกมาเด้อ
ประตูคง
ให้เจ้าหลังล้มกับเอื้อยถ่าเด้อ
ห่านคอยาว สามโต
ไปแล้วลูกเอ้ย ต้องม่วนได้แม่เอ้ยมันชุ่มชื่นอยู่ ถ้าได้ห้อนแล้วก็ฮ้อน โอ้ยก็สิไข่ก็สิทั้งที่ไหนดอก เขาเจ้ามาแต่เช้า มาแต่น้ำมงอุ้ย ขอข่าวส้มวัดแล้วข่าวได้บ่
ได้เลย
ข่าวนั่นนี่บ่อะ
กุญแจแล้ว
บ่แล้ว แม่เพิ่นว่าข่าวได้เพิ่นว่า
ตะกี้นั่นเพิ่นบ่ทันได้อัดบ่
อืม
อ้าโธ่
ป้าเมาเคยเห็นอยู่
ป้าเมายังบ่เคยมาจักที
ป้าเมาบ่เคยมาพี่น้องว่าซะ
ป้า
เพิ่นบ่ว่าหยังที่ถ่ายกันเนาะ
มังกรใหญ่ เมาสิ ไปกราบพระใหญ่กับพี่น้องเอ้ยเผื่อบุญมากพลายุ
พิวมาพี่ลูก
ใหญ่อะลีได้พี่น้อง
พิวพิว ไปพิว
อ๋อใหญ่ใหญ่
โอ้ กราบอยู่ที่แหละ เอากราบ
พาพี่น้องมาเบิ่งมาชมเนาะดนดนจังได้มาเทื่อหนึ่งอันนี้นะ
เอามาสิขึ้นเทิงเด้อมีตู้บริจาคอยู่ทำบุญก็เด้อพี่น้อง
ปีหนึ่งแล้วบ่จักนี่
เออ พาไปทำบุญผู้เล็กผู้น้อย
แต่ว่า ยังคู่เพิ่นบ่อยู่ดอก
ก่อนโลด
ป้าเมาสิทำบุญก่อน น่าใสน่าใสน่าใสสิขึ้นยอดก็เด้อขึ้นยอดตู้บริจาคก็เด้อ ป้าโธ่ โอ้เพิ่นก็เฮ็ดท่าน
ขออนุญาตถ่ายเด้อ งามอะไรเนาะ
กะซะก่อน
ทั้งงามทั้งใหญ่เขตทั้งเฮานี่
หยอดกัน โอ้ได้สิล้มเงินอันนี้
ก็มีแต่บ้านเฮือนเฮียนนี่แหละเนาะผา
อย่าน้อยเฮ้ยอย่าน้อย
ใหญ่
เบิ่ง
อย่าแหลมใหญ่
อ้าวล้มเรียบร้อย
โอ
สำเร็จแล้้วบริจาคไป
ฮะ คุณนะ
โอ้ยบ่นั่งลูกบ่นั่งบ่นั่งมองเพิ่นบูชาเด้อลูกเด้อ
เอาลูกหลา จางเป็นแท้น่ะ
สาธุ สาธุดูลูกกราบดูฮะ
พญานาคเพิ่นก็สิ
ถอดเกิบก้อนกราบกราบเพิ่น
เฮ็ด เป็นคู่เลยพี่น้อง
เอากราบกราบก่อนลูกกราบก่อนจึงลง
ทางขึ้นเนาะมีพญานาค
บ่กราบบ่
เป็นยังบอกอ่ะ
ข้างขวาข้างซ้าย
ไปจ้ะเมื่อ
ไปเมื่อบ้าน
เมื่อ
ไปเมื่อลูกปะ โอ้ยพญานาคพญา
คือสีเบิดลายเนาะ โตบักใหญ่นึง
เบิ่งเด้อเมาแต่เบิ่งโทรศัพท์เด้อ
จะตกหัวซักเด้อค่ะพิว
หัวจะแตกแท้ๆถ้าจะบ่เบิ่งดี
ป้าเมาเคยมาเห็นจักเถื่ออะไรนี่
ป้าเมายังบ่เคยมาจักเถื่อพี่น้องเป็นครั้งทำอิฐที่ป้าเมาเข้ามาวัดแห่งนี้
อันนี้ได้ โอ้พี่น้อง
วัดแห่งนี้เป็นวัดบ้านเฮือนหีนใต้เด้อพี่น้องเด้อติดกับน้ำคลอง
ถือเอามา
สวยงามที่สุดเลยนะสำหรับบ้านนอกคอกนาอย่างเฮา แต่สำหรับในเมืองเพิ่นกาสิคุ้นเคยดีเนาะพี่
ถือเอาลูก เออ
แม่นเนาะแม่นแม่น
น้อง จักเพิ่นสิงามหรือบ่น้ำเฮาบ่ฮู้แล้ว
เฮา ตื่นเต้นเนาะเฮา
แม่นแต่สำหรับเฮานี่มันงาม
สำหรับเฮา
งามเนาะพี่น้องเนาะธรรมชาติ มีสร้าง
คุณเฮ้ยทองมักใหญ่ๆนะถ่ายไปเนี่ย
เพิ่นแล้วเบิดเลย ป้าเมาเลาะไปทางนี้เนี่ยป้าเมาพอดีสอดนำโค้งเลยนี่
ป้าสิพานไปเบิ่งไปส้มทั้งน้ำคลองขออนุญาตเด้อ แม่คู่แม่พ่อมันก็บ่อยู่ดอก
แม่นบ่เพิ่นบ่อยู่บ่
จักแล้วบ่เห็นหัก
เพิ่นไปบันดอนหักเพิ่นคือสิมาแล้วแหละ
แม่อยู่นอกก็เพิ่นว่าเขาไปส้มได้เพิ่นว่า
พญานาคอ้อมอ้อมเลยพี่น้องอ้อมอ้อมพระเลยเนาะอ้อมองค์ใหญ่เลย พระองค์มักใหญ่ อันนี้ก็คือรูปอีหยัง ป้าเมา
โอ้ยสาวแพง มันกว้างนี่เป็นบ้านเป็นสวนอีก ต้องไปส้มอยู่วัด
นี่เด้พี่น้องน้ำโขง
เทิงพุ่น อยู่วัดเหนือพุ่นสาวแพงเจ้าจังสี
นี่น้ำโขง
งามสำหรับอยู่ฝั่งคลอง
บ้านนันทีนเฮาก็มีสองวัดเนาะป้าเมา
แม่น
มีวัดภาษาเทือนทีนแล้วก็มีวัดอันนี้
เป็นหินใต้
วัดบ้านนันทีนใต้ นี่เด้
ได้ยินเสียงเขาเจ้าโหอยู่เฮวอยู่นะเฮ้ย
บันดอนเนาะ
ดอน
บันดอนเขาเห็ดหยังคือมีเสียง
อยากไปเที่ยวบ้านดอนได้อ่า
จะบ่ได้ไปจะเกือบบ่
ฮะบ่เคยเห็นจักเถื่อ
ไปที่จะเกือบ
พาไปนี่ที่จังมือ
ไปก็ไปที่จากมือมีโอกาสนะครับ
ผู้ขาบ่ท่านเคยไปเที่ยวเกาะจักเถื่อพี่น้อง
เกาะนี่ก็คือใหญ่กว่าหมู่
ดอนสโนดแม่น
ดอนสโนดไปหาเอายานางเฮ้ย
ดอนสโนดเบิ่งแน่ผู้
เฮ้ยไปหายานาง
ใหญ่กว่าหมู่เลยนะดอก
ไป
สำหรับเกาะสำหรับดอนของประเทศลาวเฮาแม่นบ่
ดอนสโนดนี่
กับบ่เลยเฮ้ยสิไปเว้าทั้งประเทศยังเว้าแต่เฉพาะเขตตัวเองนี่แหละ
คือดอน บ่
เขตนี่แหละ
เขตเฮานี่
โอ้ย
นึกว่าเบิดประเทศลาวนี่เกาะนี่ใหญ่กว่าหมู่
บ่แล้วเฮ้ย
มันก็ต้องสีพันดอนแหละใหญ่สะแพง
อาลีติ
จุดเป็นประวัติศาสตร์สีพันดอนไป
ไปจ้ะ พระแพงก็ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้องเกิดมาก็ได้ยินแต่ว่าดอนสโนดใหญ่กว่าหมู่
ดอนสโนดแถวบ้านเฮาใหญ่
อืม
เขตบ้านเฮา
เขตบ้านเฮาเนาะ
เขตบ้าน เขตบ้านเฮา
ออกจากวัดบ้านเฮือนหินใต้แล้วเฮาก็สิไป วัดผาสาทเฮือนหินเนาะก็คือแบบเฮือนหินเหนืออะนะ
อุ้ยอาปากเลย เออ นี่ได้ออกข้างนี้ก็ได้นะเฮ้ย เดี๋ยวมา
สบายดีอีกเถื่อเด้อพี่น้องที่หักแพง FC ที่หักแพงทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยอยู่ต่างประเทศ ในขณะนี้ป้าเมามาฮอด วัดเหนือแหละพี่น้อง วัดบ้านเฮือนหีนเหนือก็คือปราสาทเฮือนหีนนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ป้าเมาก็เว้าตาม ที่ป้าเมาหับหูเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศร่มรื่นดีพี่น้องต้นไม้ เขียวงามเพราะว่ามันมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆอันนี้คือบริเวณของวัดเนาะพี่น้อง นอกจากวัดนะก็มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆแล้วก็มีหอปู่ตาเนาะ หรือว่าเจ้าปู่ตานั่นแหละพี่น้อง อยู่ด้านนอก ป้าเมาบ่สู่ได้มาเดี๋ยวพี่น้องโดนๆเป็นปี จึงได้มาถ้ามีธุระจึงได้มาพี่น้องบ่มีเวียกมีงานก็บ่ได้มาเนาะ อันนี้พอดีเฮามานี่ ป้าเมามานี้เพราะว่า จุดประสงค์นะมาฝากเสือให้อ้ายเพราะว่าให้ลุงแหล่ไปฝากให้เลย มันยังบ่สำเร็จเนาะพี่น้อง ป้าเมาก็เลยมาเองเนาะเพื่อว่า เป็นการที่ว่าฮู้ไว้นะว่าเฮาผากหมองได้สะดวกสบายเฮาก็ อยากมาฝากเองเนาะพี่น้องเนาะ ลองเบิ่งพี่น้องว่าสิสำเร็จอยู่บ่พอดีมาปะไว้น้ำน้องอยู่ฝั่งคลองนี่ เพิ่นว่ามีพี่น้อง มาแล้วก็สิให้เอาไปให้เนาะ ให้ไปฝากไปสนีให้ ป้างามไปเลยพี่น้อง ที่ดำๆนี่เพิ่นจูดขี้เหนือพี่น้องเอ้ยเพิ่นจูดขี้เหนือ ดำๆบริเวณเดิน โอ้ยป้าเมาเอ้ยข่อยถารุ่นภาษาทีนคือบ่เห็นจักเทื่อจักเจ้าเว้ายังถ่ายยังก็สิว่าเนาะ นี่เด้พี่น้อง นี่แหละปราสาทหินเนาะป้าเมาเกิดมาก็เห็นโลด เกิดมาก็เห็นโลดได้ยินแต่พ่อแต่แม่เพิ่นเล่า ให้ฟังว่าแต่สมัยคน เจ็ดศอกผู้ได้ลูกเอ้ยว่าสร้างตั้งแต่สมัยคนสูงๆบ่ แต่สมัยคนสูงๆผู้ได้ลูกเอ้ยนี่นะหินนี่เพิ่นหาบมา
แทนดอกไม้ก็คืองามเด้อ้
โอ ยดอกไม้ในวัดสิ
ดอกไม้ตามฤดูกาล
ตามฤดูกาลแล้วก็ตามวัดว่าอาราม
เดือนหาจังเป็นเดือนหาจังเป็นนั่นนี่นะอยู่วัดบ้านเฮากับ
เพิ่นสิปลูกแต่แถววัดได้ดอกไม้อันนี้
อันนี้ไร
แม่นแต่บ่
เฮาเห็นแต่ในวัดได้อันนี้นะ
ฮู้ว่ามีความหมายหยังพี่น้องแต่ว่ามีแต่อยู่ในวัดดอกไม้อัน
ปกติวัดบ้านเฮาก็หลายนี่
แม่นหลายแต่ก่อนค่ะ แต่เดี๋ยวนี้บ่น่าสิหลายนะ ป้าดอกจำปาบานสะพังพี่น้อง ดอกจำปาดอกไม้งามประจำชาติของลาวเฮา
สบายดีเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือวัด เฮือนหินเหนือ
ปราสาท เฮือนหิน
<laughs> ปราสาทเฮือนหินอยู่ คุ้มทางบ้านเฮือนหินเหนือพี่น้อง
สิพาเบิ่งรอบๆเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าสิบ่เข้าไปข้างในเด้อพี่น้อง
ติดกับน้ำคลองเลย
หลังจากนั้นแล้วก็สิพาย่างส้มรอบๆ
ภาพยังงามอยู่ค่ะป้าเมา
ถ้าเบิ่งอัน เพิ่นผู้ฮู้จักประวัติก็สิม่วนเนาะพี่น้องเนาะแต่ป้าเมาบ่ฮู้จักประวัติเพิ่นเบิ่งเอาแต่ความงามเพิ่น
จักแต่ว่าข้าวเจ็ดศอก
ฮู้แต่ว่าพ่อแม่เล่าให้ฟังว่าข้าวคนเจ็ดศอกผู้อันนี้หาบมาเมื่อกี้หินนี่ หาบมาสางเนาะ
สาลักลายอย่าคือขอมเลยป้าเมา
สมัยคอมพุ่นแหละพี่น้องสมัยพุ่นแหละ
นี่นี่เด้นี่อย่าคืออัน ปราสาทวัดภูฮะเด้คือกันเนาะ
แม่นเป็นรูปอัน
รูปพญานาค
พญานาคค่ะเด้พี่น้อง พญานาคอันนั้นเจ็ดหัวบ่หรือยังเท่าได้หัวเลยนี่นะ น่าสิเป็นเจ็ดหัวพี่น้อง
ก็มาอวยมาทางนี้ดู
ให้คอยเบิ่งต้นจำปาบานสะพังก่อน
จะปา
ว้าหอมอีหลี
จะปาต้นนี้นะคู่ต้น คู่หนึ่งพอดีป่ะฮะ
อ่ะหลังจากนั้นป้าเมาก็ อุ้ยไก่ขึ้นไปยังเนาะอยู่เทิงปราสาทสิให้เบิ่งให้ชมน้ำคลองมันติดกับน้ำคลองเด้อพี่น้องเด้อ
พี่ แท้ๆสวยงามมากเลย
เจ้าก็ไปส้มทางหนาที่สะแพง
ปลาเมาอันนี้คืออีหยังปลาเมา
จักเพิ่นเฮ็ดก็มีความหมายเบิดนั่นแหละแต่ว่าเฮาบ่ฮู้จักสะแพง
หรือว่าตั้งนั่งตั้งส้มน้ำโค้งป่ะจ๊ะ
บ่ แม่นบ่แม่น น่ะเพิ่นผูกอีหยังไว้ค่ะ
ตั้ง
เจ้าจะไปนั่งได้ บ่ฮู้ความหมายเพิ่นจะไปหานั่งทุทีบได้
เรียกว่าตั้งนั่งส้มน้ำโค้ง
พอเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะอยู่ในนี่ อยู่สถานที่แห่งนี้ศักดิ์สิทธิ์ ลงไปนี่เป็นน้ำโขงน้ำคลอง
ป้าเมาบ่ลงไปหอดกะยะมันนะ นี่นะให้เพิ่นเบิ่งเลย
ให้เบิ่งสำนี้เนาะพี่น้องเนาะ
มันตะเวนสิตกแล้วเนาะ มันยังไกลไหน
นี่กาเป็นภาพบรรยากาศยามแรงๆตะเวนแดงๆพี่น้องแม่น้ำคลองเด้อ แม่น้ำคลองความตรงกันความกับซานุมานพี่น้อง ที่เห็นซึ่งตะเวนนี้เป็นดอนสโนดพี่น้องดอนสโนด เป็นฝั่งลาวเฮาคือกันเนาะแต่อยู่กลางแม่น้ำคลอง แต่เสลียงไปส่องตัวนี้นั้น ส่องว่างตัวนี้เป็นซานุมานพี่น้องซานุมานพอเมาสิบ่ลงไปฮอดเพราะว่าเวลาบ่หลายเด้อพี่น้องเด้อ โอกาสหน้าเพิ่นแหละสิพามาเบิ่งมาชม มามื้อนี้มันค่ำแล้ว ก็ ค่ะถ้าติดตามชมเด้อพี่น้องเด้อว่าสิไปทางใดต่อ สิพามาเบิ่งมาชมรอบๆปราสาทแล้วก็สิย่างออกไปเลยพี่น้อง สาวแพงมาชมรอบทั้งเบื้องนี่เบื้อง ทิศตะเวนตกนี่ตรงกับฝั่งไทยนี่ ตะเวนตกเด้อพี่น้อง ภาพอยากขาวเนาะพี่น้องเนาะ
ดอกดาวเรือง งามอีหลี
ศักดิ์สิทธิ์ได้พี่น้องเอ้ยบางเพิ่น บางคนเพิ่นก็มาบะมาหยังได มาบนนะพี่น้องบางคน เพิ่นก็มาบนแต่ป้าเมาบ่เคยมาบนดอกเคยแต่มากราบเพิ่น มากราบขอพร อันนี้เป็นทิศเหนือพี่น้อง ทางขึ้นทิศเหนืองามบ่พี่น้อง งามเนาะ สำหรับป้าเมาว่างามหาเบิ่งยาก เพราะว่าเป็นของโบราณเนาะหาเบิ่งยาก ศักดิ์สิทธิ์เด้พี่น้องเพิ่น มากราบมาไหว้นี่ขอพร
ฉันชอบดอกไม้จัง
งามเนาะ
สวยงาม เพิ่นหับซื้ออยู่บ่เนาะคือบ่เห็นตัด
เอาเพิ่นปลูกให้มันงามได้เพิ่นบ่ได้ปลูกขาย ป้าเมาคิดถึงอดีตป้าเมาก็เลยบ่ได้มาตั้งแต่พูนแต่มากับสามีป้าเมาพูน สามีมุกดาหารมากราบมาไหว้เนาะ ป้าเมาว่าเป็นคู่กันอยู่ดอกคือสิมาดอกมีความหวังพี่น้องเลยเพราะว่าก่อนสิเมื่อก็ได้มากราบอยู่แห่งนี้แหละ อยู่ปราสาทแห่งนี้แหละมากับปู่กับย่าว่าสันเถาะเฮ้ย <laughs> มากับปู่กับย่าผู้ขาเอง
นี่คือป้ายอะไรอ่ะป้าเมามาดูสิป้ายอะไร
ไหน
นี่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  นี่
สาวแพงข่อยอยากให้อันพี่น้องข่อยเบิ่งปราสาทได้บ่ดีให้เบิ่งป้ายได้
Welcome welcome สบายดียินดีต้อนรับ
โอ้ป้ายที่เพิ่นเปิดจัดงานวังเดือน4นี่ติ
เออแมนแมนแมน
เดือน 4ก็สิเปิดงานประจำปีพี่น้อง ทุกปีก็สิเปิดงานมื้อ15มื้อ13ค่ำถึง15ค่ำเดือน4เนาะออกใหม่หนนะพี่น้อง ออกใหม่เดือน4สิจัดงานคู่ปีคู่ปีพี่น้องทั้งไทยก็สิฟักกันหลังมาเที่ยว แต่บ่มีโควิดได้พี่น้อง หลังมาเที่ยวมาชมโอ้ยอื่นอัดอื่นอัดม้วนไปมาหาสู่กันพี่น้องเลย จะแม่นว่าม่วนยังวะ มาโควิดมาแล้วพี่น้องก็มาบ่ได้ก็เลยเงียบเหงา จัดงานบุญกับจัดพ่ออันแบบว่า งานประจำปีให้แล้วพิธีเฮ็ดจัดเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยพ่อว่า เฮาหักษาเนาะหักษาวัฒนธรรมเฮาเอาไว้ หักษาอันประเพณีบูฮานเก่าแก่ที่พ่อแม่เฮาพาเฮ็ดมา งานประจำปีเฮาก็ต้องจัดขึ้นมาทุกปี
คลิปนี้เบิ่งเงาไปนำกันมาพี่น้อง
คลิปนี้ยาวแน่พี่น้องเอ้ย
เพราะว่าร่วมสำรวจ
นี่กะป้าเมาย่างมาด้านตะเวนออกเลยเด้อ ด้านตะเวนออกอันนี้ สิสูงเติบได้พี่น้องตัวเพิ่นสร้างบ่แล้วเนาะน่าเห็นบ่ อันนี้ขนาดตีนเพิ่นนี้มันยังสูงเลยถ้าขึ้นไปเทิงเพิ่นยังสิเห็นประตูโค้งเนาะประตูทางเข้าแล้วก็ตัวปราสาท
มันเป็นอะไรบ้าง
โอ้มืดเนาะพี่น้องพอตะเวนใกล้สิตกเลย ตะเวนใกล้สิตกดินแล้วตะเวนแดงล่ะ อันนี้ทิศเหนือทิศเหนือกระเบิงผ่านมาแล้วอันนี้ทิศตะเวนออก ทิศตะเวนตกกระเบิงมาแล้วเพราะว่าป้าเมายางหอบๆมาเลย แล้วก็มาจวบฮอด ทิศ ใต้เนาะพี่น้องเนาะ แปลว่าสมบูรณ์พี่น้องสมบูรณ์ที่เบิ่งภาพบรรยากาศ เบิ่งชมปราสาทเฮือนหินแต่ป้าเมาบ่ได้พาเบิ่งตัวในเด้อพี่น้องเด้อ มีโอกาสก่อนจะสิพามาใหม่
มาฮอนี่กะ ป้าเมากับสาวแพงกับสิได้ขอปิดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยพี่น้อง ติดตามป้าเมากับสาวแพงต่อไปเนาะซุมเฮาว่าสิพากันไปเบิ่งตลาดบันดงบ่เคยมาจากเถื่อ
โดย
ลองไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง
โดย โดย